สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่เลขาธิการ โอ ไอ ซี นะครับชื่นชมประเทศไทยที่เป็นแบบอย่างการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้นะครับรวมไปถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของทุกศาสนาพร้อมกับเชิญประเทศไทยนั้นแบ่งปันประสบการณ์ด้านการพัฒนาและก็การเกษตรในแอฟริกาด้วยนะครับโดยในเรื่องราวนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้ให้การต้อนรับนายฮุไซบรอฮิมตอฮาเลขาธิการองค์การความร่วมมืออิสลามซึ่งได้เข้าเยี่ยมท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของนายดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับโดยภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนะครับทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับเรื่องราวของสาระสำคัญที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับก็คือทางด้านของนายกรัฐมนตรีนั้นได้กล่าวต้อนรับเลขาธิการ โอ ไอ ซี นะครับในโอกาสเดินทางเยือนไทยเนี่ยเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการโดยประเทศไทยได้เชิญเลขาธิการ โอ ไอ ซี เนี่ยนะครับเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ได้รับทราบข้อมูลและก็เข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทยได้ดียิ่งขึ้นนะครับโอกาสนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำถึงสิทธิเสรีภาพในการนับถือทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมโดยมีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างผู้คนทุกเชื้อชาติและศาสนาโดยชาวไทยมุสลิมสามารถแสดงออกแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเสรีและที่ผ่านมานะครับชาวมุสลิมเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยมีชาวไทยมุสลิมเนี่ยหลายคนที่มีตำแหน่งระดับสูงในประเทศไทยซึ่งเลขาธิการ โอ ไอ ซี ก็รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสในการเยือนไทยในครั้งนี้นะครับซึ่งรัฐบาลและก็คนไทยเนี่ยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมกับกล่าวชื่นชมประเทศไทยที่ให้เสรีภาพปฏิบัติศาสนกิจของทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกันนะครับซึ่งในส่วนของเลขาธิการ โอ ไอ ซี เนี่ยได้มีโอกาสไปเยือนชุมชนกูดีจีนนะครับซึ่งได้สำรวจพื้นที่แล้วก็พบกับผู้คนจากทั้งศาสนาพุทธคริสต์และก็อิสลามนะครับสะท้อนถึงการเป็นแบบอย่างในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมนอกจากนี้ โอ ไอ ซี ก็ยังได้ชื่นชมนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลไทยในการสร้างสันติสุขแล้วก็การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยการประชุมของ โอ ไอ ซี ในหลายโอกาสที่ได้ชื่นชมความพยายามของรัฐบาลไทยรวมถึงได้กล่าวถึงประเทศไทยในเชิงบวกและก็สร้างสรรค์นะครับโอกาสนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ได้หารือถึงประเด็นต่างๆนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือกับ โอ ไอ ซี ทั้งสองฝ่ายนั้นก็เห็นพ้องในเรื่องราวของการขยายความร่วมมือในสาขาที่ไทยชำนาญแล้วก็ โอ ไอ ซี สนใจทั้งการทำการเกษตรความมั่นคงทางอาหารสาธารณสุขความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมและมาตรฐานสินค้าอาหารฮาลาลเป็นต้นนะครับทั้งนี้เนี่ยไทยได้แต่งตั้งเอกอัครราชทูตณกรุงริยาดดำรงตำแหน่งผู้แทนถาวรไทยประจำ โอ ไอ ซี ก็หวังว่าจะช่วยขับเคลื่อนความสัมพันธ์ในส่วนของไทยและก็ โอ ไอ ซี นะครับ ซึ่งเลขาธิการ โอ ไอ ซี ก็พร้อมให้การสนับสนุนผู้แทนถาวรไทยนะครับ เพื่อกระชับความร่วมมือกันในด้านต่างๆด้วย นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยถึงสถานการณ์ของประเทศสมาชิก โอ ไอ ซี ในภูมิภาคแอฟริกา เลขาธิการ โอ ไอ ซี ได้กล่าวถึงเรื่องของการให้ความสำคัญกับสมาชิก โอ ไอ ซี ในภูมิภาคแอฟริกานะครับ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาการเกษตรพร้อมกล่าวเชิญชวนคนไทยเนี่ยมาแบ่งปันประสบการณ์ด้านการพัฒนาและการเกษตรนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ได้กล่าวชื่นชมบทบาทของเลขาธิการ โอ ไอ ซี ในการแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้พูดคุยกันในเรื่องของความร่วมมือนะครับเพื่อการพัฒนา สาม ฝ่ายระหว่างไทย โอ ไอ ซี และแอฟริกา โดยทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องถึงความร่วมมือเพื่อการพัฒนา ซึ่งจะเป็นกลไกที่สำคัญต่อการเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์กับประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคแอฟริกานะครับ โดยนายกรัฐมนตรีเองก็ยินดีที่จะร่วมมือกันในสาขาที่ไทยมีความเชี่ยวชาญ ทางด้านสาธารณสุขความมั่นคงทางอาหาร การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และก็การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ พร้อมกับส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ สาม ฝ่าย ในโอกาสนี้ครับ เลขาธิการ โอ ไอ ซี ก็ได้เชิญประเทศไทยนั้นแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตร และก็หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับมิตรประเทศในภูมิภาคแอฟริกานะครับ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเองโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องราวอื่นๆกันต่อนะครับ ในส่วนของนายดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มอบรางวัล Prime Minister Science Award สองพันยี่สิบสาม ณ Impact เมืองทองธานีนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับ ภายใต้แนวคิด For Bright and Creative Generations นะครับ และนโยบาย บี ซี จี เพื่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน แนวทางพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง Sustainable Development Goals นะครับ หรือ เอส ดี จี และปีสากลแห่งข้าวฟ่างนะครับ ซึ่งเป็นการผนึกกำลังระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนสมาคม มูลนิธิ และก็หน่วยงานต่างประเทศ เพื่อกระตุ้นความสนใจด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีงานวิจัยรวมทั้งอาชีพด้านวิทยาศาสตร์แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปนะครับ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ยเป็นกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของประเทศนะครับ จัดขึ้นเพื่อร่วมเทิดพระเกียรติพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมของไทยนะครับ ซึ่งในงานก็มีการแสดงนิทรรศการและก็กิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้น แรงบันดาลใจและก็การตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์ต่อสังคมไทย ผ่านการเข้าถึงข้อมูลองค์ความรู้ ประสบการณ์ การลงมือทำ แล้วก็การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ในรูปแบบที่แปลกใหม่สนุกสนาน แล้วก็ก่อให้เกิดทัศนคติเชิงบวก กระตุ้นการคิดและตั้งคำถามนะครับ นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้กล่าวเน้นถึงเรื่องของการศึกษาแล้วก็การเรียนรู้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ของคนไทยทุกคนนะครับ โดยคนไทยทุกคนเนี่ยต้องไม่มีข้อจำกัดใดๆในการเข้าถึงองค์ความรู้ และไม่จำกัดเพียงการเรียนรู้เฉพาะในโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือสถาบันต่างๆเท่านั้นนะครับ แต่สามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ได้อย่างไร้พรมแดน ซึ่งภายหลังจากพิธีเปิดงานเนี่ยนะครับ ทางด้านของ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็รวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยก็ได้ร่วมเยี่ยมชมบูธที่จัดแสดงนิทรรศการของสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศและหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะครับรวมทั้งเป็นกำลังใจให้แก่เด็กและก็เยาวชนที่มาร่วมงานกันเรียกว่าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับรางวัล Prime Minister Science Award สองพันยี่สิบสาม นั้นเนี่ยก็มีขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่เยาวชนและก็ครูผู้สอนที่มีผลงานโดดเด่นในระดับชาตินะครับในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและก็ครูอื่นๆเนี่ยมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไปนั่นเองนะครับไปดูกันนะครับในเรื่องราวของความเป็นห่วงของรัฐบาลเองที่เป็นห่วงในเรื่องราวในส่วนของระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยตอนนี้ก็สูงมากนะครับซึ่งรัฐบาลก็ประสานประเทศสมาชิกน้ำโขงแล้วก็ประเทศจีนนะครับร่วมกันบริหารจัดการน้ำแล้วก็เร่งในการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงด้วยนะครับในเรื่องราวนี้ครับทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักสะสมในลุ่มน้ำโขงตอนล่างแล้วก็บริเวณแขวงบริคำไซสปป.ลาวนะครับทำให้ระดับน้ำแม่น้ำโขงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้ทำให้ประเทศไทยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่แม่น้ำโขงตอนล่างมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า สิงหาคมที่ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการออกเตือนไปแล้วนะครับทั้งนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมพร้อมนะครับแล้วก็ให้มีการเฝ้าระวังอีกทั้งแจ้งเตือนประชาชนแปดจังหวัดริมน้ำโขงนะครับตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนชนะครับก็ได้มีการรายงานว่ามีการประสานประเทศสมาชิกน้ำโขงและก็จีนผ่านสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขงนะครับขอความร่วมมือในการช่วยบริหารน้ำเพื่อควบคุมระดับแม่น้ำโขงเพื่อลดความเสี่ยงอุทกภัยจากฝนตกหนักในสปป.ลาวนะครับนอกจากนี้เนี่ยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกนะครับว่าสำหรับในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด สิงหาคมเนี่ยนะครับทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็คาดการณ์ผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นก็จะมีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับดินโคลนถล่มแล้วก็พื้นที่ชุมชนที่เคยเกิดน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายน้ำได้ทันดังนี้นะครับภาคเหนือครับจังหวัดเชียงรายที่อำเภอแม่จันแม่สายและก็แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดตากที่อำเภอท่าสองยางอำเภอแม่สอดแม่ระมาดแล้วก็อำเภออุ้งผางนะครับจังหวัดน่านครับที่อำเภอเมืองน่านบ่อเกลืออำเภอปัวนะครับเชียงกลางทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติแล้วก็สองแควโดยเฉพาะจังหวัดน่านเนี่ยซึ่งปัจจุบันมีน้ำท่วมขังอยู่ในพื้นที่อำเภอเวียงสา อำเภอท่าวังผาและก็อำเภอแม่จริมนะครับระดับน้ำเนี่ยก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มีในส่วนของจังหวัดหนองคายที่อำเภอเมืองหนองคายอำเภอเฝ้าไร่โพนพิสัยและก็รัตนวาปีจังหวัดบึงกาฬที่อำเภอเมืองบึงกาฬปากคาดบุ่งคล้าเซกาศรีวิไลพรเจริญโซ่พิสัยและบึงโขงหลงนะครับในส่วนของจังหวัดนครพนมครับที่อำเภอเมืองนครพนมนะครับท่าอุเทนศรีสงครามบ้านแพงนาทมและโพนสวรรค์จังหวัดสกลนครนะครับอำเภอบ้านม่วงและก็อากาศอำนวยนะครับที่ภาคตะวันออกครับจังหวัดระยองที่อำเภอเขาชะเมาอำเภอบ้านค่ายอำเภอแกลงแล้วก็อำเภอบ้านฉางจังหวัดจันทบุรีที่อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงอำเภอเขาคิชกูฏแล้วก็อำเภอท่าใหม่นะครับจังหวัดตราดครับอำเภอเมืองตราดอำเภอคลองใหญ่บ่อไร่แหลมงอบเขาสมิงเกาะกูดและเกาะช้างภาคใต้นะครับจังหวัดระนองที่อำเภอเมืองระนองอำเภอกะเปอร์นะครับแล้วก็กระบุรีจังหวัดพังงาที่อำเภอคุระบุรีและท้ายเหมืองจังหวัดภูเก็ตที่อำเภอเมืองภูเก็ตกระทู้และก็ถลางส่วนจังหวัดสตูลครับที่อำเภอละงูแล้วก็จังหวัดตรังที่อำเภอกันตังสิเกาแล้วก็อำเภอปะเหลียนนะครับนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็การดำเนินการช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิดทั้งเรื่องของการป้องกันความเสียหายการอพยพการเข้าช่วยเหลือฟื้นฟูส่วนเรื่องการเยียวยาความเสียหายต่อพืชผลการเกษตรนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะเข้าไปสำรวจทันทีเมื่อสามารถดำเนินการได้นะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของนางสาวทิพานันท์สิริชนะนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ธกสเองก็เตรียมปล่อยสินเชื่อ บี ซี จี โมเดล สามจุดห้า หมื่นล้านบาทผ่านสามโครงการนะครับโดยเรื่องราวนี้ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวทิพานันท์สิริชนะก็เปิดเผยเองนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะก็เร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะครับหรือว่า บี ซี จี ตามแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับซึ่งประกอบด้วย สี่ สาขายุทธศาสตร์ก็คือ หนึ่ง เกษตรและอาหาร สอง สุขภาพและการแพทย์ สาม พลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพและ สี่ ก็คือการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์และหนึ่งฐานความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรมนะครับทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกนะครับว่านับเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับด้วยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเนี่ยได้ส่งเสริมและก็สนับสนุนเงินทุนให้กับเกษตรกรบุคคลนิติบุคคลกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและก็รวมไปถึงกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรผ่านสินเชื่อ บี ซี จี โมเดลวงเงินรวม สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับประกอบด้วยหนึ่งสินเชื่อเพื่อเศรษฐกิจชีวภาพนะครับหรือว่า Bioeconomy Credit นะครับเพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้เพิ่มศักยภาพในการผลิตและก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต สอง คือสินเชื่อเพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับหรือว่า Circular Economy Credit นะครับเพื่อสนับสนุนการลดปริมาณของเสียให้เท่ากับศูนย์หรือว่า Zero Waste นะครับโดยนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตลอดจนการนำวัสดุเนี่ยกลับมาใช้ซ้ำนะครับหรือว่าการ reuse แล้วก็แปรสภาพกลับมาใช้ใหม่ก็คือ recycle นะครับและสามครับสินเชื่อสีเขียวก็คือ Green Credit นะครับเพื่อสนับสนุนการทำเกษตรอินทรีย์หรือการผลิตอาหารปลอดภัยหรือ Food Safety นะครับ ก็คือส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือกหรือพลังงานสะอาดรวมถึงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้เพื่อจูงใจให้เกษตรกรและผู้ประกอบการเกษตรเนี่ยหันมาปรับเปลี่ยนกระบวนการการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยธกส.นะครับกำหนดอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าที่อยู่ในช่วงเริ่มโครงการและก็อยู่ระหว่างการรับรองมาตรฐานนะครับกรณีเป็นเกษตรกรบุคคลอัตราดอกเบี้ยนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปีซึ่ง เอ็ม อาร์ อาร์ ในตอนช่วงนี้ก็เท่ากับ หกจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและนิติบุคคลรวมไปถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ นะครับต่อปีซึ่งตัวเลข เอ็ม แอล อาร์ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าจุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและกรณีที่ลูกค้าได้รับการรับรองมาตรฐานสำหรับเกษตรกรบุคคลก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งต่อปีและนิติบุคคลคิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้า ต่อปีนะครับทั้งนี้กรณีกู้เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนกำหนดชำระคืนไม่เกิน สิบสอง เดือนพิเศษไม่เกิน สิบแปด เดือนกรณีกู้เพื่อลงทุนชำระคืนภายใน สิบห้า ปีกรณีกู้เพื่อชำระหนี้สถาบันการเงินอื่นชำระคืนภายใน สิบ ปีนะครับพิเศษไม่เกิน สิบห้า ปีระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับซึ่งก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับซึ่งรัฐบาลเองโดยนายกรัฐมนตรีนะครับก็มุ่งพลิกโฉมการพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี อย่างเป็นระบบเป็นรูปธรรมเพื่อยกระดับรายได้โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน